ไม่อร่อยคืนเงินได้นะครับ
Let's go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mungkorn online กันอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวของที่อยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับนั่นก็คือตัวปลาเส้นจากบังฮาซันนั่นเองครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับไม่เคย อุดหนุนคุณบังฮาซันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างแรกนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็กลับมาออกกำลังกายนะครับก็คิดว่าปลาเส้นของคุณบังฮาซันนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับแล้วก็ ด้วยความที่เขาบอกว่าเป็นเนื้อปลานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าน่าจะ เป็นปลาเส้นที่มีเนื้อปลามากที่สุดในตลาดนะครับ
นี่คือปลาเส้นเนื้อปลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม มีออยเรียบร้อยแล้วตัวนี้
รวมถึงเขาบอกด้วยนะครับว่าไม่อร่อยคืนเงินได้นะครับ
เอาไปชิมที่บ้าน ถ้าไม่อร่อยกินฟรีเลยนะเอาเงินคืนได้เลย
อันนี้เนี่ยแอบหัวหมอนิดนึงเลยนะครับ ถ้าไม่อร่อยจริงเนี่ยพร้อมทักให้ไปคืนเงินเลยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงมีอะไรมากแค่ไหนบ้างนะครับซึ่งกล่องนี้นะครับประมาณสองร้อยบาทรวมส่งนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าสองร้อยเนี่ยได้กล่องแค่นี้เองนะครับไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับทุกคนเราก็มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับขนส่งมาเนี่ยมีอาการบุบเล็กน้อยนะครับแต่คิดว่าการบุบของอาหารเป็นอาหารแห้งนะครับถือว่าเป็นอาหารแห้งเนี่ยก็น่าจะไม่อะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ของแท้น่าจะเป็นกล่องที่มีคำว่าบังฮาซันนะครับ อ่าทางด้านข้างทั้งสองข้างนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ เรามาแกะกล่องกันพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยว แพ็คมาค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ของที่สั่งนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่า เอ่อเขาบอกว่า มาไกลนะครับก็ มันก็เลยช้านิดนึงนะครับอ่า นี่นะครับ ห่อดูเหมือนจะเล็กนะครับอ่า นี่นะครับ ก็ได้สองห่อแบบนี้นะครับนี่ ลองสั่งมาสองห่อดูครับ นี่นะฮะเหมือนจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยเขาไม่ได้ บอกส่วนประกอบนะครับว่า มีอะไรอยู่กี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับนี่นะครับ ผมสั่งไป ประมาณสองวันก่อนนะครับ อันนี้เป็นรอบของที่ผลิตวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกรานะครับ วันที่ผมถ่ายเนี่ยวันที่วันนี้วันที่อะไรนะวันที่หก กุมภานะครับอ่าก็ยังถือว่า ของค่อนข้างจะใหม่อยู่นะครับอ่าแล้วก็หมดอายุนะครับ เดือนเจ็ด ก็อยู่ได้ประมาณหกเดือนนะครับหนึ่งซอง นี่นะครับโอเค ซึ่งตรงนี้นะครับอ่า ชัดเจนเลยว่า รับประกันฮาซันคัดสรรกับมือนะครับนี่ ของจากสตูลนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะห่อกันเลยดีกว่าครับเขาบอกว่า ซองแค่นี้ถ้าแกะออกมาจริงๆเนี่ยได้เยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเลยนะครับและนี่นะครับเราก็มาลองฉีกกันนะครับอ่าเดี๋ยวจะฉีกให้ดูสดๆเลยนะครับว่า ฉีกออกมาแล้วนะครับจะได้เยอะอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับอ่าเขาก็มีรอยปะสำหรับฉีกอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่จ้า ซึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับว่า น้ำหนักกี่กรัมนะครับ แต่เขาบอกว่าฉีกออกมาแล้วได้เยอะจริง ซึ่งก็ น่าจะเยอะจริงนะครับดูดิ อุ้ยอุ้ยล้นล้นหก หกแล้ว นี่นะครับไหนๆก็ฉีกออกมาแล้วนะครับลองชิมกันดูเลยครับ อืมรสชาติก็รสบาร์บีคิวนะครับ อืม ก็ความรู้สึกนะครับแป้ง น้อยมากจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าแบบปลาเส้นเคยกินปลาเส้นที่มันมีแป้งเยอะครับแล้วมันจะสากลิ้นนะฮะแต่อันนี้เนี่ยไม่มีความสากลิ้นเลยครับ อืม ต้องเพิ่มปริมาณนะครับ ต้องเพิ่มปริมาณถึงจะรู้ว่า มันแป้งเยอะหรือเปล่าอะฮะ ขอม้วนคำใหญ่นิดนึงนะครับหลายๆเส้นเลย อืม ก็ ถือว่าอร่อยนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ย อืม มีอยู่หนึ่งรสชาติเท่านั้นนะครับ เอาแล้วกินไปกินมาเพลินนะครับ ขอแบบชิมไปเรื่อยๆคุยไปก็ได้นะครับถ้างั้น <laughs> ถามว่าซองละร้อยนะครับ เฉลี่ยตกประมาณซองละร้อยคุ้มไหมนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยนึกว่า ห่อมันเล็กนะครับ จะได้ออกมาแบบ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาม้วนมา นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแบ่งปลาเส้นนะครับ เข้าไมโครเวฟดูนะครับ อ่า แบ่งมาส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณจานหนึ่งนะครับ จะลองทำเป็นปลาเส้นอบกรอบนะครับ อ่า ก็ไมโครเวฟ ลองใช้อุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบ องศานะครับ แล้วก็สักประมาณ สองนาทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผลลัพธ์ออกมานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเมื่อกี้แบ่งไปจานหนึ่งแล้วนะครับ ดูปลาเส้นที่เหลือนะฮะ ยังเหลือพูนถาดอยู่นะครับ เนี่ยนี่คือไม่ได้แกะใส่จานนะครับ เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าห่อเล็กๆนะครับ แล้วแกะมันได้เยอะนะครับ เลยลองแกะใส่ถาดดู ยังเหลือแบบโอ้โหพูนถาดอยู่นะครับ นี่ยังไม่ได้แบบคลี่ออกมาเยอะนะครับ เพราะว่า แค่นี้ก็ล้นแล้วครับ และนี่นะครับก็ไปเวฟไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า <laughs> ไฟแรงไปนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันไหม้ไปนิดนึงนะครับ ก็มีบางส่วนที่แบบ มีรอยดำๆบ้างนะครับ อ่า ประมาณนี้ ซึ่ง เวฟมานะครับ มันก็เป็นปลาเส้นกรอบนะครับ ก็ถือว่ากรอบนะครับ แต่ด้วยความที่ส่วนตัวนะครับ คิดว่า ปลาเส้นของบังฮาซันนะครับ มีปลาเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อปลาไม่ค่อยเป็นแป้งนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้กรอบเท่าปลาเส้นตามตลาดที่ มีแป้งเยอะกว่านะครับ หรือว่าผมไม่รู้สูตรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ถามว่ากรอบไหมก็มีความกรอบอยู่นะครับ แล้วก็ขอเตือนอีกครั้งนะครับว่า อย่าใช้ไฟถึง สองร้อยยี่สิบ องศานะครับ เวลาเอาเข้าไมโครเวฟนะครับ เพราะว่า นี่แค่สองนาทีนะครับ มีรอยดำๆนิดนึงแล้วนะฮะ อืม ภาพรวมนะครับของ ปลาเส้นคุณบังฮาซันนะครับ ถือว่า อร่อยนะครับ แต่ว่า ข้อเสียผมขอให้หนึ่งข้อถ้วนนะครับ คือเขามีให้เลือกหนึ่งรสชาติเท่านั้น อ่า ถ้ามีหลายรสชาตินะครับ ก็คิดว่าน่าจะแบบ หลากหลายนะครับ อ่า มีอะไร มีตัวเลือกที่หลากหลายกว่านี้นะครับ สำหรับปลาเส้น แต่ว่า อ่ารสชาติเดียวเนี่ยก็ค่อนข้าง เป็นรสชาติที่นิยมนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบรสชาตินี้นะครับ คล้ายๆรสบาร์บีคิวนะฮะ โอเคก็ถือว่า จบการรีวิวปลาเส้นของคุณบังฮาซันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปตามกันได้เลยนะครับ อุ้ย ยังไม่เข้าปากอะหักแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.